สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นการแปลบทสัมภาษณ์จากช่อง เจ เช็ตตี้ Podcast โดยแขกรับเชิญก็คือดร.โจ ดิสเพนซ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะตัดมาจากคลิปยาว ซึ่งผมก็ยังหาไม่เจอว่าคลิปยาวอันนั้นอยู่ที่ไหน แต่ไม่เป็นไรนะครับ แค่ 20-30 นาทีก็สามารถได้รับเนื้อหาที่มากมายแล้วล่ะครับ คลิปนี้ต้นฉบับชื่อว่า Watch it every day to brainwash yourself for success and abundance หรือจะแปลว่า ดูคลิปนี้ทุกวันเพื่อล้างสมองตัวเองให้พบกับความสำเร็จและความบริบูรณ์พูนสุขนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังเนื้อหากันได้เลย สิ่งที่ผมอยากจะพูดคุยก็คือ วิธีการปฏิบัติเพื่อทำลายรูปแบบซ้ำๆซึ่งเป็นจุดที่พวกเราส่วนใหญ่อยู่ เรามักพูดแย่ๆกับตัวเอง เรามีชุดความคิดของการตกเป็นเหยื่อ เราบอกว่าเรายุ่งมากๆ มีอะไรมากมายที่ต้องทำ มีความวิตกกังวล ทั้งเพื่อนร่วมงาน คนรัก เรามีของพวกนี้อยู่ มันคือความเป็นจริงที่เราเป็นกันอยู่ในทุกวันนี้ แล้วเราจะสามารถทำลายรูปแบบซ้ำๆ โดยวิธีการที่สามารถสร้างความแตกต่างได้จริง รวมทั้งง่ายพอสำหรับการเริ่มต้นด้วย มีวิธีการอะไรบ้างครับ มีคำกล่าวว่า คุณควรทำสมาธิ 20 นาทีทุกวัน นอกเสียจากว่าในวันนั้นคุณยุ่งจริงๆ ก็จงทำสมาธิไป 1 ชั่วโมงแทนทุกวัน ครับ ผมเองก็ชอบแบบนั้นเลย นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ผมทำสมาธิ 2 ชั่วโมงทุกๆวัน ที่อยากจะบอกก็คือ ข้อมูลเป็นตัวช่วยในการเปิดประตู หมายถึง ถ้าคุณคิดว่าความคิดของคุณนั้นเกี่ยวข้องกับอนาคต จากมุมมองทางทฤษฎีที่ว่าความคิดเป็นตัวที่สร้างชะตาชีวิตของคุณ แล้วคุณมีความคิด 60,000 ถึง 70,000 ความคิดใน 1 วัน รวมทั้ง 90% ก็เป็นความคิดเดิมจากวันก่อนหน้า งั้นชีวิตของคุณคงไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมาย เพราะคุณเอาแต่คิดแบบเดิม แล้วความคิดเดิมก็นำไปสู่ทางเลือกเดิม ทางเลือกเดิมนำไปสู่พฤติกรรมแบบเดิม พฤติกรรมแบบเดิมสร้างประสบการณ์แบบเดิม และเราสามารถคาดการณ์ความรู้สึกหรืออารมณ์แบบเดิมจากประสบการณ์เหล่านั้นได้ และอารมณ์เหล่านั้นก็เป็นผลตอบแทนที่ขับเคลื่อนความคิดแบบเดิม ชีวภาพแบบเดิม ระบบประสาทแบบเดิม สารเคมีในระบบประสาทแบบเดิม ฮอร์โมน กระทั่งการแสดงออกของยีนจะเท่าเทียมกับวิธีที่เราคิด วิธีที่เราทำ วิธีที่เรารู้สึก และวิธีการที่เราคิด ทำ รู้สึก นั้นถูกเรียกว่าบุคลิกภาพ และบุคลิกภาพจะสร้างโลกความเป็นจริงของเรา นั่นล่ะ บุคลิกภาพที่กำลังฟังรายการนี้ได้สร้างโลกความเป็นจริงส่วนตัวที่เรียกว่าชีวิต ดังนั้นหากคุณสามารถเข้าใจเรื่องนี้แล้วอยากสร้างชีวิตใหม่โลกของความจริงส่วนตัวแบบใหม่คุณต้องเปลี่ยนบุคลิกภาพของตัวเองซึ่งหมายถึงตัวคุณจะต้องเริ่มคิดสิ่งที่ตัวเองคิดมาตลอดและเปลี่ยนแปลงมัน คุณต้องเริ่มการรับรู้การกระทำนิสัยพฤติกรรมที่คุณไม่เคยรู้ตัวและปรับเปลี่ยนมัน เราต้องเริ่มดูที่อารมณ์ที่เราใช้ชีวิตไปตามนั้นทุกๆวัน อารมณ์ที่ยึดติดจนทำให้เรากลับไปสู่อดีตและคุณจะต้องตัดสินใจว่าอารมณ์เหล่านั้นเหมาะสมแล้วหรือที่จะได้ไปอยู่ในอนาคตของคุณ คนส่วนใหญ่พยายามสร้างความเป็นจริงส่วนตัวด้วยการใช้บุคลิกภาพแบบเดิมและมันไม่ work หรอกพูดได้ว่าคุณต้องเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นคนอื่นอย่างแท้จริง จากหลักการของประสาทวิทยาได้กล่าวไว้ว่าเซลล์ประสาทที่ยิงกระแสเข้าหากันจะผสานซึ่งกันและกัน การที่คุณเอาแต่คิดแบบเดิมเลือกแบบเดิมแสดงออกด้วยนิสัยเดิมๆสร้างประสบการณ์แบบเดิมมันก็จะไปประทับเครือข่ายของเซลล์ประสาทในรูปแบบเดิมจนกลายเป็นรูปแบบที่ซ้ำเดิม ทั้งหมดนี้เป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยที่เรียกว่าตัวคุณ หากคุณทำแบบนี้สัก10 ปีมันจะเป็นการผสานที่แน่นหนาในสมองอย่างมากจนมันได้กลายเป็นอัตลักษณ์ของคุณ แล้วในตอนที่คุณอายุ 35 มันก็ยึดแน่นไปหมดแล้ว จิตวิทยาบอกว่าคุณเปลี่ยนมันไม่ได้อีกแล้วแต่พวกเราในตอนนี้รู้แล้วว่ามันเปลี่ยนได้ มันเหมือนเป็นกล่องที่อยู่ในสมองซึ่งก็คือนิสัยของเราเอง 95% ของเวลาทั้งหมดมันทำงานเหมือนชุดของโปรแกรมดังนั้นการนั่งลงเพื่อทำสมาธิเป็นการค่อยๆแกะโปรแกรมที่ยุ่งเหยิงนี้ออกมา ชั่วขณะที่คุณตัดสินใจทำบางอย่างหรือเลือกบางสิ่งที่ต่างออกไป เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากเผชิญมันคือความไม่สบายใจ เจ้าความไม่สบายใจนี้มันคือความไม่แน่ใจมันไม่สามารถคาดการณ์ถึงผลลัพธ์ได้มันคือความไม่คุ้นเคยนั่นแหละครับที่คนเรากลัวเพราะเขายอมทนอยู่กับความรู้สึกผิดดีกว่าอย่างน้อยมันก็สามารถคาดการณ์ได้ว่าเขาจะเป็นแบบไหนแทนที่จะไปเสี่ยงดวงเอากับความเป็นไปได้ที่ไม่รู้อะไรเลย เมื่อคนคนหนึ่งเริ่มเข้าใจในเรื่องนี้และคุณถามเขาว่าคุณเป็นแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นแบบนี้มา35ปีแล้ว คุณถามต่อทำไมต้อง35ปีล่ะเขาตอบว่าเมื่อ35ปีก่อนนั้นผมได้ประสบเหตุการณ์บางอย่างและเกิดอารมณ์ที่รุนแรงที่คุณรู้สึกในการตอบโต้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น มันได้แปลไปเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกอยู่ภายในมาโดยตลอด ยิ่งสมองมีการโฟกัสที่คับแคบลงและหยุดภาพนั้นเอาไว้จากนั้นมันจะถ่ายภาพเก็บเอาไว้ในสมองที่เรียกว่าความทรงจำ ดังนั้นจงลืมความทรงจำนั้นไปด้วยการเอาชนะอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากในอดีตเพราะอารมณ์นี้เองที่ทำให้คุณยังฝังตัวเองอยู่ในอดีต เอาล่ะมันฟังดูดีมากในเชิงทฤษฎีแต่เมื่อคุณต้องออกมาสู่พื้นที่ที่ไม่รู้จักในความเวิ้งว้างนั้นร่างกายซึ่งแท้จริงก็คือนิสัยนิสัยก็คือร่างกายที่ได้กลายเป็นจิตใจของคุณ หรือเมื่อคุณคิดถึงเหตุการณ์ในอดีตมันก็จะสร้างอารมณ์ คุณต้องการภาพคุณต้องการความรู้สึกเพื่อเริ่มกระบวนการที่เป็นเงื่อนไข เงื่อนไขที่ว่าคือการกลับคืนสู่อดีตที่คุ้นเคยหรือมันเป็นการผสานอย่างแน่นหนาไปสู่อนาคตที่คาดการได้เพราะมันตื่นขึ้นมาทุกวันและทำงานผ่านชุดของการกระทำเป็นกิจวัตรเดิมๆการทำสมาธิในห้วงเวลาปัจจุบันได้กลายเป็นพื้นที่ที่คุณไม่คุ้นเคย และเมื่อผู้คนเริ่มรู้สึกไม่สบายเขาอยากจะลุกขึ้นไปหยิบมือถือแล้วโทรหาใครสักคนหรือลุกขึ้นไปแล้วบอกว่าฉันนั่งสมาธิไม่ได้หรอกหรือฉันมีอะไรให้ต้องทำอีกเยอะแยะ เขาสามารถกล่าวอ้างได้สารพัดเพื่อที่จะหวนคืนไปสู่อารมณ์ที่คุ้นเคยเพราะว่ามันคือร่างกายที่เป็นตัวบอกสมอง อย่างที่บอกไว้ว่านิสัยก็คือร่างกายที่ได้กลายเป็นจิตใจ ร่างกายได้ก้าวไปสู่พื้นที่ที่ไม่คุ้นเคยและพูดว่าโอ้ฉันยอมรู้สึกผิดฉันยอมรู้สึกไม่มีความสุขดีกว่าต้องไม่สบายอยู่แบบนี้ อย่างน้อยในตอนที่เขาย้อนกลับไปสู่ความรู้สึกที่คุ้นเคยเขาก็จะรู้สึกปลอดภัยแต่พอก้าวออกไปสู่พื้นที่ไม่คุ้นเคยร่างกายจะเริ่มส่งอิทธิพลต่อจิตใจบอกว่าเอาไว้ค่อยเริ่มวันพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้งานยุ่งมากๆเป็นความผิดของแม่เป็นความผิดทางวัฒนธรรม ฉันมีเงินไม่พอซะหน่อยเรื่องแบบนี้มันใช้ไม่ได้ผลกับฉันหรอก ทั้งหมดนั่นแหละครับคือโปรแกรมที่ยืนขวางคุณอยู่ระหว่างตัวคุณและอนาคตของคุณ เซลล์ประสาทที่ไม่ยิงกระแสเข้าหากันมันจะไม่ผสานกันอีกต่อไป การกลับมาสำรวจสภาวะทางจิตใจและร่างกายหมายความว่าคุณไม่ได้เป็นโปรแกรมอีกแล้ว คุณคือจิตผู้รู้คุณมีสติคุณกำลังสำรวจโปรแกรมเหล่านั้น การทำสมาธิหมายถึงความคุ้นเคย คุณจะคุ้นเคยกับความคิดนั้นคุณจะได้รู้สึกตัวในเวลาที่พูดในการกระทำคุณสังเกตว่าตัวคุณกำลังรู้สึกอย่างไร ยิ่งคุณมีสติที่รับรู้โปรแกรมที่ไร้สติได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งไร้สติได้น้อยลงในวันที่ตื่นขึ้นมาเท่านั้น ทำไมล่ะ เพราะมันไม่เพียงพอที่หลังจากการทำสมาธิอันยอดเยี่ยม แล้วคุณก็ลุกขึ้น จากนั้นก็ขับรถไปตามท้องถนน แล้วเจอรถติด ประสบความเครียด ก็เท่ากับคุณได้ย้อนกลับไปสู่ตัวตนเก่าอีกครั้ง งานของเราคือการรักษาสภาวะของจิตใจและร่างกายที่ได้รับการปรับแต่งนั้นเอาไว้ตลอดทั้งวัน หากทำได้แบบนั้นแล้วล่ะก็ จงเตรียมพร้อมเอาไว้ เพราะมีบางอย่างที่แตกต่าง หรือบางสิ่งที่ไม่ปกติจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ มันจะมาในรูปแบบของความบังเอิญ หรือความประจวบเหมาะ มันก็เหมือนกับเศษขนมปังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บอกว่า คุณกำลังมาในทางที่ถูก ก็แค่ทำต่อไป มันก็จะมาหาคุณเพิ่มขึ้น จงอยู่ในพลังงานนั้น และการสอนผู้คนให้เข้าใจว่ามีสูตรสำเร็จที่เรารู้แล้ว หากคุณนำไปใช้ก็จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง แล้วตอนนี้ผู้คนก็กำลังทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆ ผลลัพธ์ที่ได้ก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน เมื่อไม่นานมานี้พวกเราเพิ่งเดินทางไปมหาวิทยาลัยบอน พวกเขาทำการสแกนสมองตั้งแต่เมื่อ 10 ปีก่อนแล้ว เป็นการศึกษาในเชิงคลินิก และการคิดวิเคราะห์ที่ใหญ่มาก พวกเขารู้สึกอัศจรรย์ใจมาก ที่ได้ค้นพบว่าความสอดคล้องของสมองและหัวใจ ได้ช่วยให้สังคมเกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว พวกเขารู้วิธีในการทำ มันไม่ใช่อะไรที่แบ่งแยกออกมา พวกเขาฝึกฝนได้นานพอ จนรู้วิธีในการทำ มันสำคัญอย่างไรนะหรือ มันเรียบง่ายมาก ในชีวิตของคุณ หากคุณเริ่มกลับไปสู่การตอบโต้เดิมๆกับคนเดิมๆ และต่อเหตุการณ์เดิมๆ คุณก็กลับไปเป็นคนเดิมแล้ว คุณจะต้องมีสติในชีวิตของคุณ หากคุณไม่กำหนดชีวิตตัวเองผ่านวิสัยทัศน์ในอนาคต คุณจะถูกทิ้งอยู่กับความทรงจำของอดีต และคุณจะคาดการณ์อนาคตของตัวเองได้อย่างง่ายดาย การข้ามห้วงน้ำแห่งการเปลี่ยนแปลงจากคนเก่าไปเป็นคนใหม่ ทั้งระบบประสาท ชีวภาพ เคมี ฮอร์โมน ยีน มันคือการตายของตัวตนเก่า หากคุณสอนผู้คนว่ามีอะไรแท้จริงที่อยู่อีกฟากฝั่ง พวกเขาจะไม่ยอมล้มเลิกกับตัวเองเลย พวกเขาจะไปต่อเรื่อยๆ ซึ่งมีหลักฐานอยู่มากพอเพื่อช่วยในการให้กำลังใจพวกเขาด้วย คุณไม่อาจพูดได้เลยว่าคุณแก่เกินไป ป่วยเกินไป มีอดีตที่วุ่นวายเกินไป น้ำหนักมากไป น้ำหนักน้อยไป รูปร่างแย่เกินไป คุณไม่อาจบอกได้เลยว่าไม่เคยทำสมาธิมาก่อน ที่จริงแล้ว ผลสแกนที่ยอดเยี่ยมที่สุดมาจากผู้ที่ไม่เคยทำสมาธิมาก่อนเลย พวกเขาแค่ทำตามคำแนะนำไปเรื่อยๆ ไม่ได้พยายามทำอะไรมากกว่านั้น สังคมของเราทุกวันนี้ก็เริ่มเข้าใจแล้วว่ามันเป็นไปได้ พวกเขาได้ทุ่มเทหมดหน้าตัก ไม่ใช่ 50% ไม่ใช่ 60% เราได้จัดงานเป็นเวลา1สัปดาห์ มีคนเป็นพันหรือ 1,500 คนเข้าร่วม พวกเขาทุ่มเท 100% เพื่อการก้าวข้ามตัวเองในวันแรกหรือวันที่2 เมื่อเขาเริ่มก้าวข้ามตัวเองได้ เวทมนต์ก็จะเริ่มบังเกิดขึ้น ผมเองก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันคาดเดาไม่ได้เลย มันน่าตื่นเต้นมากๆ มีคำกล่าวที่ว่าเมื่อความเจ็บปวดกับการต้องอยู่แบบเดิมมีมากกว่าความเจ็บปวดของการเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะก็ เราจึงจะยอมเปลี่ยน ใช่เลยครับ การที่เรายึดติดกับตัวตนเก่า มันคืออะไรครับ มันเป็นความปลอดภัย ความคุ้นเคยตามที่คุณบอก มันคืออะไรกันแน่ที่ทำให้เรายึดติดมากเหลือเกิน เราไปโฟกัสกับอะไรก็ไม่รู้ ที่เราเองอาจจะไม่ชอบมันมากซะด้วยซ้ำ ผมว่าพวกเราเหมือนถูกสะกดจิตและสร้างเงื่อนไขให้กลายเป็นคนประเภทวัตถุนิยม ผมคิดว่าเรานิยามความเป็นจริงด้วยประสาทสัมผัสของเรา ซึ่งมันเป็นภาพลวงตาที่ใหญ่ที่สุด ดังนั้นคำถามสำคัญก็คือ คุณเชื่อในอนาคตที่คุณไม่อาจมองเห็น หรือไม่อาจมีประสบการณ์ผ่านประสาทสัมผัสของคุณได้หรือไม่ แต่เมื่อคุณใช้เวลาคิดถึงมันในใจอย่างเพียงพอ จนสมองของคุณได้เปลี่ยนไป เหมือนว่าเหตุการณ์ในอนาคตได้เกิดขึ้นมาแล้ว การศึกษาล่าสุดที่เกี่ยวกับความยืดหยุ่นของสมองก็บอกว่ามันเป็นไปได้ คุณสามารถเลือกความเป็นไปได้ใหม่ในควอนตัมและเริ่มโอบรับอนาคตใหม่ด้วยอารมณ์ที่เกี่ยวข้องในทุกๆวัน จนถึงระดับที่ร่างกายเป็นจิตที่ไร้สติ หรือจิตที่ไม่มีอคติ มันไม่รู้ถึงความแตกต่างระหว่างประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตที่เป็นตัวสร้างอารมณ์ และอารมณ์ที่คุณได้สร้างขึ้นมาโดยการใช้ความคิดแค่เพียงอย่างเดียว ไปถึงจุดที่คุณเริ่มส่งสัญญาณไปสู่ยีนในรูปแบบใหม่ เพื่อเปลี่ยนแปลงร่างกายของคุณให้เหมือนว่าเหตุการณ์นั้นได้เกิดขึ้นมาจริงๆแล้ว การศึกษาล่าสุดของ Epigenetics บอกว่ามันเป็นไปได้อย่างแน่นอน ลองคิดดูนะครับ ทุกๆวันคุณติดตั้งวงจรสมอง ทุกๆวันคุณสร้างเงื่อนไขให้ร่างกายกลายเป็นอารมณ์แห่งอนาคต จนร่างกายเปลี่ยนไปราวกับมันเกิดขึ้นมาแล้ว นี่คือส่วนที่เริ่มสนุกแล้ว เพราะตอนนี้คุณไม่ต้องออกไปที่ไหนเพื่อให้ได้มันมา ตอนนี้มันจะเริ่มเข้ามาหาคุณ คุณกลายเป็นกระแสน้ำวน หรือแม่เหล็กไปสู่ชะตาชีวิตใหม่ของคุณ ผู้คนที่ออกจากสมาธิบอกว่าผมโฟกัสที่ความมั่งคั่งแล้วทำไมมันยังไม่เกิดขึ้นล่ะ หากคุณพูดแบบนั้นคุณก็ยังทำได้ไม่ดีพอนั่นคือการที่คุณย้อนกลับไปเป็นตัวตนเก่าอีกแล้ว จงคงอยู่ในสภาวะที่คุณสร้างเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งเพื่อเป็นการทดลอง ในฐานะของนักวิทยาศาสตร์ในชีวิตของตัวเองจงทำให้พลังงานของคุณเชื่อมต่อเข้ากับความฝันในอนาคต แล้วมาลองดูซิว่าผลกระทบในเชิงบวกแบบไหนจะเกิดขึ้นบ้าง โดยที่เคลื่อนตัวเองไปเป็นการไม่อดทนไม่วิตกกังวลไม่มัวคิดวิเคราะห์ว่าทำไมมันยังไม่เกิดขึ้นหรือเมื่อไหร่ที่มันจะเกิดขึ้น เพราะนั่นล่ะคือกับดักของความเป็นจริงที่ถูกนิยามโดยประสาทสัมผัสของคุณ หากคุณคิดถึงอนาคตและคุณมองไม่เห็นคุณกำลังประสบกับการแบ่งแยกคนที่ฝึกเรื่องนี้เขาคิดถึงอนาคตและพวกเขารู้สึกถึงอารมณ์ในอนาคตเขาก็ยังคงเชื่อมต่อกับมันได้อยู่ มันต้องใช้การฝึกฝนก็เหมือนการฝึกตีลูกกอล์ฟตีลูกเทนนิสเต้นซาลซ่าปักโครเชต์ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม คุณจะต้องเริ่มต้นและมีสติอย่างต่อเนื่องและเรียนรู้จนคุณสามารถทำมันได้เก่งพอจนมันกลายเป็นเครื่องมือที่เริ่มสนุกนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการให้มันเกิดขึ้นกับทุกๆคน มันคือการสร้างสรรค์มันควรเป็นกระบวนการที่เบิกบานสนุกสนานปลาบปลื้มสบายสบายและผมรักไอเดียที่คนเราใช้ชีวิตของตัวเองเพื่อเป็นบทพิสูจน์ว่าหากเขาถูกกำหนดโดยวิสัยทัศน์แห่งอนาคตแล้วล่ะก็เขาก็ไม่ได้ใช้ชีวิตผ่านความทรงจำในอดีตนั่นแหละครับคือพื้นที่ของความไม่คุ้นเคย สำหรับหลายคนพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคยคือสิ่งที่น่ากลัวเพราะเขามองไม่เห็นอนาคตเนื่องจากเขาจะมองเห็นอนาคตจากหลักฐานที่มาจากประสาทสัมผัส คุณจำเป็นต้องก้าวข้ามเรื่องนี้และอยู่ในความไม่คุ้นเคยนั่นต่อไป อยู่ในความไม่สบายและชั่วขณะนั้นคุณจะสามารถรับรู้ความรู้สึกของตัวเองได้เช่นโอ้ฉันกำลังเริ่มรู้สึกวิตกกังวลกำลังรู้สึกหงุดหงิด นั่นแหละครับคือช่วงเวลาที่ร่างกายได้กำหนดให้คุณกลับคืนสู่อดีต เพราะอารมณ์คือบันทึกจากในอดีตไม่งั้นคุณก็กลับไปทำสิ่งเดิมซ้ำๆอีกดังนั้นเมื่อคุณจับตัวเองได้ทันมันก็คือชัยชนะแล้วล่ะครับเพราะเมื่อคุณจับตัวเองไปเรื่อยๆชัยชนะก็จะเพิ่มพูนขึ้นจนต่อไปมันไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับความมั่งคั่งหรือสุขภาพหรืออิสรภาพหรือความสัมพันธ์ครั้งใหม่อีกแล้วมันเกี่ยวกับแค่คุณได้กลายเป็นใครแล้วต่างหาก ดังนั้นการเอาชนะตัวตนเก่าเป็นการอนุญาตให้เรากลายเป็นคนอื่นและมันจะมีช่วงเวลาเพื่อการเปลี่ยนผ่านเรียกว่าความว่างที่ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นมากนัก คุณต้องสามารถไปต่อได้เรื่อยๆไปสู่จุดจบของความเชื่อขณะที่คนส่วนใหญ่ได้หยุดไปก่อนหน้านั้นแล้ว ผมเพิ่งได้มีบทสนทนาที่ยอดเยี่ยมกับใครบางคนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ตัวเขาได้ทะลุไปอีกฟาก และตอนนี้ก็มีสิ่งมหัศจรรย์มากมายอยู่รอบๆคนคนนี้ แต่ว่าเธอคู่ควรกับสิ่งเหล่านั้นด้วย จนสามารถได้รับมันมา นั่นแหละครับคือกุญแจ เพราะจักรวาลจะมอบให้เฉพาะสิ่งที่เราคิดว่าเราคู่ควรจะได้รับ เช่นนั้นแล้วเราต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้น และโปรดเข้าใจว่าเป็นเวลาหลายพันปีของการโปรแกรมที่บอกว่าเราต้องเปลี่ยนสิ่งที่เป็นสสารด้วยสสาร ในโลกความเป็นจริงแบบ3มิติ ซึ่งมันจะต้องใช้เวลา แต่การเชื่อมต่อกับทรัพยากรที่เรียกว่าสนามควอนตัมและการสร้างสรรค์จากสนามนั้น มันไม่จำเป็นต้องเป็นสสารเลย มันยังมีอีกหลายเรื่องที่จำเป็นต้องเปลี่ยนสิ่งที่เคยได้เรียนรู้มาสมัย แน่นอนครับ ขอถามหน่อยครับ เมื่อคุณจับตัวเองได้ทันแล้วคุณทำอะไรต่อไป คุณจะเขียนมันลงไป บันทึกลงไปหรือจดจำไว้ในความคิด ในเชิงปฏิบัติ อะไรที่คนคนนั้นจำต้องทำเพื่อรับมือกับอารมณ์และความวิตกกังวลที่จับได้ในตอนนั้น ที่รู้สึกว่ามันหนักมาก รู้สึกเหมือน รู้สึกเสมือนจริง ใช่ครับ รู้สึกเสมือนจริง เหมือนติดกับดัก เมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ผมเพิ่งไปสำนักงานใหญ่ของ Facebook ที่ Menlo Park ผมไปทดสอบ Oculus ซึ่งเอาไว้ใช้งานในโลกเสมือนจริง จากผลการศึกษาทั้งหมดของโลกเสมือนจริงนั้น แสดงให้เห็นว่าคุณจะมีประสบการณ์ว่าตัวเองกำลังห้อยอยู่ที่ขอบหน้าผาได้เหมือนกับโลกความเป็นจริงเลย ร่างกายของคุณก็แสดงอาการเหมือนคุณกำลังห้อยอยู่ที่ขอบหน้าผาจริงๆ ที่ผมเล่านี้เพื่อแสดงให้เห็นว่าการจินตนาการสามารถทำได้ผ่านโลกเสมือนจริงด้วย มันรู้สึกจริงมากๆ เหมือนร่างกายของเราที่ไปอยู่ขอบเหว รู้สึกถึงความวิตกกังวล ดังนั้นเราจะทำอะไรต่อไปเมื่อเราสามารถจับอารมณ์นั้นได้ทันครับ ก็เหมือนกับเรื่องอื่นๆนั่นแหละครับ เจ ก็เหมือนการตีกอล์ฟนั่นแหละ คุณอาจกลับไปสู่นิสัยแย่ๆได้อีก สิ่งที่ต้องทำก็คือการกลับมาฝึกซ้อมในจิตใจใหม่ คุณต้องกลับมาถามตัวเองเมื่อหมดวันแล้ว ซึ่งผมก็ทำเองทุกๆวันด้วย นั่นคือ กลับมาถามว่า ผมเป็นยังไง ผมทำอะไรบ้างในวันนี้ ผมได้ทำดีหรือเปล่า หรือหลุดจากความดีงามบ้างไหม อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณไม่มีสติสัมปชัญญะตลอดทั้งวันบ้าง ห้วงเวลาแบบนั้นมันคือตอนไหน หากตัวคุณเป็นนักเรียนแห่งชีวิต คุณจะเริ่มคุ้นคิดว่า นั่นอาจเป็นเพราะคนคนนั้นได้พูดเรื่องนั้น แล้วตัวคุณก็ตอบโต้กลับไป หรือคุณอาจได้รับอีเมลที่แจ้งว่าสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามแผน ทำให้รู้สึกโกรธ หงุดหงิด หรือหวาดกลัว ดังนั้นคราวหน้าถ้ามันเกิดขึ้นมาอีก คุณจะสามารถวิวัฒน์ประสบการณ์ของตัวเองได้อย่างไร คุณอาจเริ่มต้นค้นหาคำตอบว่าโมเดลไหนที่เหมาะกับคุณมากที่สุด หรือคุณอาจจะต้องกลับมาขบคิดว่า ครั้งหน้าหากมันเกิดขึ้นมาอีก คุณจะทำแบบนี้จะทำแบบนั้นจะวางแผนพฤติกรรมของตัวเองแบบไหน และการหลับตาเพื่อซักซ้อมว่าคุณกำลังจะทำอะไร จะเป็นการเริ่มติดตั้งอุปกรณ์ที่เป็นระบบประสาทในสมองให้เหมือนกับว่าคุณได้เคยทำมันมาแล้ว ตอนนี้สมองก็ไม่ใช่เครื่องบันทึกอดีตอีกต่อไป แต่เป็นแผนที่เพื่อเดินทางไปสู่อนาคต และเมื่อคุณเริ่มติดตั้งอุปกรณ์นี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะกลายเป็นซอฟต์แวร์โปรแกรม หมายความว่าคุณเริ่มทำตัวเองให้เหมือนคนที่กำลังมีความสุข ถามว่าทำไมล่ะ บอกเลยนะครับ มันไม่มีเวทมนต์อะไรทั้งสิ้น เป็นคุณเองที่ติดตั้งวงจรไฟฟ้าในสมองตัวเอง สิ่งเหล่านี้สำคัญมากกว่าการไปดูข่าว การตอบอีเมล การส่งข้อความ มันสำคัญมากกว่าการพูดถึงแต่อดีตหรือพูดถึงอาหารค่ำ หากคุณแค่เริ่มต้นคิดว่าจะทำให้มันต่างออกไปได้ยังไงบ้าง นั่นคือกระบวนการสร้างของระบบประสาทได้เกิดขึ้นแล้ว ต่อไปคุณก็ต้องมีสติ มีการรู้สึกตัวเพื่อที่จะทำแบบนั้น และมันจะต้องใช้เวลาบ้าง หมายถึงคุณจำต้องปิดมือถือ ต้องปิดประตู ต้องหยุดพักจากการทำสิ่งต่างๆ และลงมือฝึกฝน และด้วยประสบการณ์ คุณจะเริ่มมองเห็นว่ามันมาแล้ว ความหงุดหงิดมาแล้ว ความกลัวมาแล้ว และเราก็เริ่มให้เครื่องมือแก่ผู้คน เพื่อช่วยในการจัดการตัวเอง ให้เกิดความสอดคล้องของสมองและหัวใจ และคุณอาจเห็นผู้คนบอกว่า ขอโทษนะ ขอเวลาฉันสัก1 นาที ใน1 นาทีนั้นแหละ ให้คุณหายใจและกลับไปเชื่อมโยงกับขุมพลังในอนาคตของคุณ มันเกิดขึ้นแบบไม่ต้องตั้งใจมากนัก จากจุดที่เขากำลังจะไป เขาจะไม่หลุดจากความดีงาม ไม่ยินยอมให้พลังงานตก แน่นอนว่าในตอนแรกมันจะต้องใช้อะไรที่มากสักหน่อย ต้องใช้พลังงานและการตระหนักรู้ เพื่อให้เกิดสติสัมปชัญญะโดยที่ไม่หลงไปซะก่อน แต่หากคุณภาคเพียร มุ่งมั่น จริงใจ คุณจะเริ่มที่จะคิดออก คุณจะเริ่มพูดว่า ฉันจะไม่ปล่อยให้พลังของตัวเองมอบให้แก่คนคนนั้น หรือเหตุการณ์นั้น เพราะฉันสามารถใช้มันมาเพื่อการเยียวยาตัวเอง หรือนำมาสร้างอนาคตใหม่ ผู้คนจะไม่แก้ตัวว่า เมื่อวานเป็นอีกหนึ่งวันที่หนักมากๆ คุณจำต้องต่อสู้กับเพื่อนร่วมงานหรืออดีตคนรัก และบอกว่าไม่รู้สึกอยากทำสมาธิ รู้ไหมครับ นั่นละคือเวลาที่ต้องกลับมาทำสมาธิเลย ในเวลาที่เราใช้เพื่อแก้ไขตัวเองเป็นเวลาที่มีคุณค่ามากที่สุดเป็นเวลาที่คนมีประสบการณ์เปลี่ยนผ่านอันแสนดื่มด่ำเป็นตอนที่เขาสว่างไสวพวกเขาบังเกิดการเชื่อมต่อและสมองก็กลับไปสู่ภาวะของความสอดคล้องระดับสูงเป็นคลื่นซุปเปอร์แกมมาที่เกินปกติไปมากมาย แล้วพวกเขาก็เริ่มดาวน์โหลดหรือเชื่อมต่อกับพลังงานศักดิ์สิทธิ์ เมื่อมองย้อนกลับไปในชีวิตตัวเองพวกเขาจะไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรในอดีตแม้สักนิดเดียวเพราะมันช่วยพาเขามาสู่จุดนั้น นี่คือช่วงเวลาที่อดีตไม่มีอีกต่อไปโดยวิธีการเดียวกันนี้เขามองย้อนกลับไปในอดีตและมองเห็นช่วงเวลาที่ยากลำบากทั้งหมดที่เขาสามารถเอาชนะตัวเองได้และเขาก็ตกหลุมรักคนคนนั้นด้วย เขาไม่ได้มองไปที่การทำสมาธิหรือสิ่งที่ดำเนินไปได้ด้วยดีเขาแค่มองและรู้ว่าทั้งหมดนั้นได้พาเขามาสู่จุดนี้ ผมคิดว่านั่นคือตอนที่ทำให้เขาได้เข้าใจทุกการทำงานหนักทุกความภาคเพียรในคนที่เราได้กลายเป็นแบบนั้นได้ทำให้ไม่มีใครที่สามารถพรากมันไปจากเราได้ เมื่อเราเดินทางไปถึงระดับนั้นและเรามีประสบการณ์ไม่ว่าความฝันหรืออะไรก็ตามที่เราสร้างต่อมาเราก็มาทำอะไรที่มีความสุขกันเถอะและเมื่อมันน่าเบื่อหรือคาดเดาได้ง่ายก็เอาใหม่อีกรอบไปหาอย่างอื่นทำบ้างผมว่านั่นแหละครับคือการวิวัฒนาการ เอาละครับเนื้อหาในคลิปก็จบลงตรงนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับฝากกด Subscribe ด้วยเพื่อมาติดตามคลิปใหม่ๆได้ในทุกๆวันนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ